สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาเข้าป่าเข้าดง ตั้งใจว่าสิ มาตามแนวทาง ลุงนอนหน้า นะครับตั้งใจมาตามแนวทางลุงนอนหน้านำนะครับแต่ว่าลุงนอนหน้าไปเกี่ยวหญ้าให้งัว เหลือแต่ป้านอนบ้านบาดนี้ <laughs>
ป้านอนบ้าน
ป้านอนบ้าน บ่ฮู้จักบ่ผู้ใดป้านอนบ้าน
ผู้ใดสันป้านอนบ้าน
ป้าระเบียบนั่นเด้ที่เราเคยฝันแม่นๆนะ
อ๋อบ่
ครับ
คนหลายบ้านตัวหั่น
กับบ่หลายบ้านล่ะมีแต่เฮียนหลายหลังซื่อๆ
อืม หันตัวนั่นล่ะเขาเอิ้นคนหลายบ้าน
<laughs> ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ ถือแน่บ่ถือแน่คือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
นะครับสำหรับป้า ระเบียบหรือว่าป้านอนบ้านนี่
พิษงวดเดียวดิคนไม่โชค
เอางวดนึงหกหามันบ่มักหาหกเพิ่นบ่มัก
ตามที่ติดตาม หันละหันละ
ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลย บ่ซื้อนะครับคันซื้อเพิ่นก็สิถือกันล่ะเพิ่นวานเป็นเลขตัวเก่า นะครับ งวดก่อนหน้านั้น งวดก่อนหน้านั้นไปอีกงวดนึงหันงวดนั้นหลุยแต่ว่าทัด
อืม
ไปหันสองงวดนั้นเราถือ
อืม
นะครับแต่งวดนี้นี่ฝันได้เป็นตัวบ่ต้องตี
ถือกอยู่บ้างวะนี่
ถือขันมันออกตัวนี้ถือคักคัก <laughs> เอาไปไปไปโอ้ยเอาโดนวันนี้ไปไป เอาสวัสดีครับผมป้าครับนี่แหละเด้อครับป้าระเบียบหรือว่าป้านอนบ้านนะครับคนมีโชคเคยลงแนวทางให้เบิ่งอยู่ดิตอนนั้นตอนที่ลงนั้นช่วงนั้นเลขถือว่าเขาดีแต่ว่าพอช่วง หลังจากเอ่อมันหลุดไปสองงวดก็เลยบ่ได้ติดตามต่อเลย
ทั้งเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ตัว
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นเป็นคนในเมืองแล้วก็ให้ว่าเป็นคนแล้วแต่เนี่ยบางเทื่อก็อยากอยู่ในเมืองบางเทื่อก็อยากอยู่บ้านนอก
ไปไปมามา
โอ้ยคันโอ้บ่อยู่กับลองก็ลอยจังซี่บ่
บ่อยู่บ่
บ่อยู่เป็นมองอ๋อมีหมองอยู่หลายหมอง
หาลางเทื่อมีหม้องอยู่หลายหม้อ้ง
โอ กระต่ายหลายพงนะครับกบหลายพงนะครับคือยังหนูอะไรแต่มีหลายแปว
อืม อืม
นะครับ แต่ว่า เอากะ ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ถามลุงแล้วเพราะว่าช่วงนี้นี่ ป้าระเบียบจะแม่นกว่า ลุงนอนหน้านี่ งวดสุดท้ายที่ผมมาเอางวดนั้นหนึ่งเก้าเด้
อืม
หนึ่งเก้าหอยอยู่หน้ารถ เพิ่นบอกว่าระวังเด้อหน้ารถมันสิเป็นศูนย์เก้าว่าซั่นออกตรงๆศูนย์เก้างวดนั้น
เออ
ออกศูนย์เก้าแม่นบ่
ตั้งใจ อันพิจารณาดีๆเด้อแต่นะเพิ่นมาหัวนั้นเนาะ
ครับเพิ่นว่าหน้ารถพิจารณาดีเด้อ
เอออยู่มันมันนั่นน่ะอยู่หน้ารถนั่นล่ะนะ
มัน เพิ่นเว้าอยู่คือมันสิเป็นมันรถหน้ารถนี่หนึ่ง
หน้ารถไฟ
เออ
มันสิรถเป็น
มันนี่รถรถหน้ารถทั้งหน้า
รถหน้าแม่นรถทั้งหน้างวดนั้นเขาอยู่บาดที่นี่หลังจากนั้นมานี่ให้ว่าคาดคาดกันไปคาดกันมาคาดกันไปคาดกันมาก็เลยบ่ได้ติดตามต่อเนื่องนะครับบาดนี้พอมาฮู้ที่หลังว่าช่วง หลังมากลายเป็นป้าที่บาดนี่ฟันแม่น
ไปเป็นป้าเป็นแม่
นะครับ เอ้ามาที่นี่เว่าโดนไหลถอไอ้ที่อยากฟังความฝันแล้ว ได้ยินว่าแววว่าฝันแล้วล่ะสองรอบแล้วงวดนี้เอาป้าจัดการเลยบาดที่นี่ยกให้ป้าแล้วเป็นผู้เล่าเด้อบาดนี้ใหญ่ผมเล่า เอฟ ซี สิให้หัวเอา
คนมีโชคบ่ฝันเอาเองติ
เอาเอาฝันแรกก่อนเด้อป่ะอย่าเล่าฝันจากข้างหลังไปทางหน้าคือยังลุ่งตาทิพย์นะ
ฝันแรกนะฝันว่าเขาบอกนี่ล่ะแต่ว่าหังฝันอันคือจังนอนบ่หลับปานใดฮึประมาณนี้ล่ะหังแม่นหลับอยู่
เนี่ย
รับเสียบไปรับ
เออหลับเคิบไปนะไหม
ครับยังไม่หลับลึก
อ่า
น่าตอนนี้
เครื่องหลับเครื่องตื่นสิบ่
ครับประมาณนั้นหลับตื้นๆอ่ะ
อ่า อันนี้ฝันว่าเขาบอกว่าเลขสิออกว่าซั่นหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
อืม
เขาว่าน่ะ
เออเขาว่าน่ะ หนึ่งสามเจ็ดอย่าลืมเด้อจังสินะ
หนึ่ง
อื
โอ้ยหนึ่งสามเจ็ด
ม ต้องงวดบ่นี่
แม่นกับ
ฝันตะบิด
ฝันก่อนนานนี่ล่ะฝันต่อต่อ
อืม
หนึ่งสามเจ็ดวัติ
ฟัง อืม
เอ้าสามหนึ่งมันออกงวดที่ผ่านมานี่เนาะ
แม่น
อืม
นะครับสามหนึ่งออกงวดที่ผ่านมา
สามหนึ่งหนึ่งสามมันออกมา
มันออกสามหนึ่งที่ครับ
สามหนึ่ง
หมอ
ครับออกสามหนึ่ง บาทนี่ หนึ่งอยู่ทั้งหน้าสามอยู่กลางเจ็ดอยู่หลัง อันนี้คือฝันแรกเนาะ
แม่
เท่านี้บ่ฝันน่ะ
เออ
เอา
ว้า
<laughs>
คือฝันหน่อยฝันก้อมใช่ไหม
ก็จังว่าฝันอันฝันก็ยังเคิบเคิบอันฝันว่านับอันนี่น่ะนะก็ได้นี่อันนี้นอนอันนอนอยู่น้ำลูกนี่ฝัน
ครับ ฝันอยู่อุดรพุ่นบ่
เออเพราะว่านอนเว้นน่ะนะนอนนอนอย่างเว้นน่ะมันก็นับไปแน่มันก็ตื่นจังสิแหม
ครับ เออ ครับบัดนี้กลางคืนก็เลยหลับบ่คักปานใด
อ่า
โอ้แต่ว่าช่วงหลับไป หนึ่งสามเจ็ดบัดนี้ ป้านี่เขาไปนอนเป็นหมู่ลูกคือลูกเฮ็ดงานอยู่อุดรเนาะ
แม่
ไปนอนเป็นหมู่ลูกรู้อยู่ห้องเก่านี่บ่
ห้องเก้านี่แหละ
บัดนี้แต่ก่อนหน้านั้นที่ ที่เคยไปนอนนี่เคยฝันได้เลขอยู่หันจักเทื่อบ่
ได้สามตัวตัวสอนนั่น
โอ้ยแต่ก่อน
อืม
เสียดายจังอย่างนี่ตัวจังมานี่อันป้าก็บ่ซื้อเพราะว่าอัน ซื้อมาได้ก็มีแต่หลุยเท่าละแต้มเท่าละแต้มกูลองมาซื้อแล้วมันกันแน่ได้มาจังซี่
ครับ ออกมาตั้งสามตัว
สามตัวอันตัวฮอนมันอันเอียงก็ อันฝันเห็นยายนี่กับยายม่วนกับยายน้อย อยู่นำกันสามคน บัดนี้ก็ได้ถามแม่ยุ้ยนั่น
ครับ
ถือเลขบ่ว่าซั่นอันว่าไปนะ
ครับ
ถือแล้วเนาะว่าซั่น สี่สามสองอันนี้ตัวห่อนั่นมันออกยังเอา
สามสองสี่บ่ เจ้าก็ง่วงง่วง
เออ
สามสองสี่
นั่นไม่หรอก
นั่นแหละมึงพูดกัน
เลขพี่น้องสามตัว โอ้งวดนั้นที่ที่ฝันได้สามตัว
อ่า
งวดนี้เพิ่นก็มาบอกสามตัวอีกคือเก่าดินี่
แต่ว่าอัน
ก็นอนอยู่หม่องเก่าดิ
แม
มองเก้าพร้อม
นอน่อยู่อุดรพร้อม
แม่ ยุ้ยเนี่ยโอ้ยผมก็เสียดายพูดแถอยู่เมื่อนั้นหัวนั้น
ครับ งวดนั่นออกสามสองสี่
อ่า
อืมสามสองสี่กับสองหก งวดนั้น
เที่ยวที่แล้วก็เที่ยวก่อนนั่นก็นอนกลางเว้นคือกัน
ครับ
อันอันนอนกับเว้นอ่ะตู้อันตู้บุญมาอันนอนกับเว้นผีซ้ำว่าอ่ำเพิ่นเนาะว่าซั่น
ว่าอ่ำแล้วมีแต่เพิ่นมา
ผีมาบอกเลข
มามาบอกเลขเนาะ
ผีสิมาอำไม่หยังมันมาบอกเลขต้นว่าซั่นดอกบัดนี้มันอีหลีมันสิออกมาเอา
ครับ หนึ่งสามเจ็ดเนาะว่าเนาะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมให้สลับเด้อครับผมถ้าท่านใดมักนี่
อืม
นะครับหนึ่งสามเจ็ดให้สลับตัวเลขนำสลับโหลดหกประตูโหลดเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามอหยังก็ว่าไปหาเทือมันมาสามตัวเนาะ
อืม
อันนี้คือฝันที่แรกดิฝันที่สองยังบ่เล่าดิต่อไปนี่คือสิเป็นฝันที่สองดิบัดนี้
ฝันบ่ยาวดอกฝันเออแต่ว่าฝันเที่ยที่สองก็ฝันเกี่ยวกับอันเกี่ยวกับอยู่เฮียนนั่นล่ะก็บ่รู้คือกันว่าเป็นงานอีหยัง
ครับ ครับ อยู่อยู่เฮียนหลัง
แม่นหลังหลัง
หลังในบ้านหลังโน้นนันแทง
หลังในบ้านนั่น
ครับ
ฝันมาเป็นงานนั่นหรือจะงานแต่งหรืองานกินหรืองานบุญนี่ล่ะ
ครับ ครับ
วันนี้อันอีหยังอีหยังก็บ่ทันได้ซื้อบัดนี้ได้ตื้อว่าอันได้ของครบแล้วบ่ว่าซั่นแต่ว่าอันผักน่ะซื้อมาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะซื้อมาห้าร้อย
ครับ ผักซื้อมาแล้วซื้อมาหาร้อย
อ่านั่นน่ะ
อืมเอาเป็นโตคือกันนี่นี่
นั่น อืม
ฝันที่สองนี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าหังคนละโตกับฝันที่แรก
อืมคนละตัวแต่ว่าฝันนั่นฮอดฮอดวังหันกับฝันฝันเกี่ยวกับตุ้ยเพราะว่าป้านี่คันฝันเห็นน้องนี่มันสิเป็นหาหกหกหาโลด
คันฝันเห็นน้อง
แม่นคันฝันเห็นนางน้องฝันเห็นน้าตุ้ยนี่
โอ้ที่ว่าเลเลขตัวเก่าก็เลยบ่ซื้อหันบ่
มาเออ
<laughs> แต่ว่ารอบนี้บ่แม่นเห็นซื่อๆเพิ่นบอกตัวเลขมานำว่าห้าร้อย
เพิ่นว่าผักน่ะซื้อแล้วล่ะห้าร้อยเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
อันนี้มักอยู่
อืมฝันหนึ่งเอ้าลงโลดแล้วเนาะ
มันก็ได้มันก็แล้วแต่ละเนาะมันก็ออกได้คือว่านั่นน่ะ
ครับ ห้าศูนย์ศูนย์รวดนี้
อืม
นะครับนี่คือสองฝันสำหรับงวดนี้เป็นเลขสามตัวเบิดทั้งสองฝันเลย
อืม
แต่ว่าจากสีมาบ่มากับบ่ฮู้เป็นแนวทางคือกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ป้าอย่าซื้อเด้อ
เอาซื้อหรอก
มันสิได้ออกเต็มๆเพราะว่าย่ำซื้อย่ำได้มันหลุยแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
เออ เออ บ่ได้อันนั้นบ่ซื้อบางหันก็บ่ซื้อนะบ่ซื้อซื้อลอตใบลอตเตอรี่ใบหนึ่งเขามาอันขายให้อันอันหนึ่งสี่น่ะมันมันดังเอาสองสี่แม่ว่าซั่นเขาก็ได้สีให้อันล่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ถือว่าบัดนี้
บ่แล้ว
<laughs> เอาปากเตือนเลยครับเอายับเข้าไปใกล้ๆยักหน่อยเออเอานี่เด้อครับผมป้าระเบียบเด้อครับผมผู้เคยฝันแม่นนะครับ เอาไปรุ่นล่องเบิงหนึ่งสักเอ้า เจ็ดสามสามเจ็ด ตรงกับเลขแม่นี่เป๊ะเลยดิแม่นี่ฝันใจเจ็ดสาม
อืม
อืม
นี่เป็นตัวเดียวกันระวังเด้องวดนี้สามเจ็ดเจ็ดสามนี่
มันนี่ดอนผู้ตามบ่
สามเจ็ดเจ็ดสามคันแม่นมากก่อนหน้านี่เด้อ เอฟ ซี นี่ถือเลขเล่า
แม่นบ่
เพราะว่าเล่ามันออก เอ่อ สามเจ็ด
บ่
มือวันจันทร์แม่นครับ
อืม
มือวันจันทร์นี่เล่าพัฒนามันออกสามเจ็ด แต่ว่านี่เป็นหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสามนี่ตัดทิ้ง ตัดบ่
ออกได้คือเก่า
ออกได้คือเก่าบ่คือจังหางหัวขวานี่บ่
แม่น <laughs>
แต่ว่าคือสิ
สามตัวโต๊ดโลดสามตัวตรงโลด
ครับ
อืมค่อยค่อย
สามเจ็ดเจ็ดสามนี่
อืม
อืม
งามอยู่ดีเด็ก
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็ดีคือกันที่พอมันสิได้ลุ้นนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามมีโอกาสเด้อมาลางเด้อ
มัน
เนี่ย
มันในรุ่นหลายตัวติ
ฟังไปฟังมาบ่ได้จับใจความมาหนึ่งสามเจ็ดเขาฝันฝันมาไหนฝันมาเขามาบอกบ่
เขามาบอก
อันนั้นเขาบอก
เลขมันออกหนึ่งสามเจ็ดเด้อ
อืมอย่าลืมติ
นะครับ อย่าลืม
อืม
สามหนึ่งนี่ออกไปแล้วเหลือสามเจ็ดบาทนี่
หนึ่งสามเจ็ด
ครับ
มีส่วน
เพราะว่าสามหนึ่งมันเป็นเลขตัวเก่านะครับ มันอาจจะมาสามเจ็ดก็ได้
เอ้าเดี๋ยวนี้แปลกบ่คนมีโชคว่า
ครับแปลกจังไหนล่ะ
เลขออกบ่ไก่เก้าเปลี่ยนเทละโต แปดห้าหกสามห้าหก
แมนครับช่วงนี้เลขออกบ่ไก่เก่า นะครับมันสิติดอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
แม่นสิเปลี่ยนตัวเดียวหะนะ
ฮะเปลี่ยนตัวเดียวบ่
เปลี่ยนเออเปลี่ยนเทละตัว
แล้วสั่นกับห้าสามเจ็ดลดแล้วค่ะว่าสั่น <laughs> กันเปลี่ยนตัวเดียว
อื มเปลี่ยนเทละตัวอืม
นะครับ อ่ะนะครับจังไดก็ ให้เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางกับเป็นแค่เพียงความฝันเนาะครับจากมันสีมาหรือบ่มาอันนี้คือการันตีบ่ได้คือกัน
ค่ะ
มักก็จะเอาลืมถามบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ที่เป็นงานบัดใด
มาในที่สี่ตัวเดียว จำไว้บ่เสียก่อนยายจำได้บ่
อืม
ว่าอันอันมาวันนี้ออกมาในที่ของยายปีกายนี่
ครับ
บ้านเลขที่เจ้าตัวยังมาฉันเห็นมา กะซี่ตัวเอาซี่ซี่ ตีว่าจังสีซื้อจังไหนหันสี่ตัวเดียวอาจารย์มันมา
เออ
มันจำได้อยู่เอาก็เจ้าก็ซื้อสี่สี่กับสี่ซื้อสี่ศูนย์หนึ่งตัวนั่นน่ะมันก็ออกสี่สี่เออ
ออกซีซี งวดนั้นออกซีซี
แมน
<laughs> บ้านเลขที่สี่เด้อครับผมเอ้ารบกวนป้าซ้ำนี่ขอบคุณป้าหลายๆครับผม
เออ